สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการ เปลี่ยนสายน้ำดีชักโครกที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยจะเอามาทำมาครับ รุ่นนี้รุ่นพิเศษครับ หายากมากแล้วก็ มีน้อยคนนักที่จะใช้แบบนี้ครับ ไปดูกันเลยครับว่า ทำกันแบบไหนครับไป ก่อนติดตามก็อย่าลืม ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับไปดูกันครับ
แต่มันหลวมจัง
หลวมก็ดีแล้วนี่อย่าให้มันขาดคาข้างในแล้วกัน
กลัวเลย
กอกหักเนี่ย แต่ถ้า ไม่หักหรอก แต่ก็ไม่แน่ แต่ข้างนอกหักหมดละ เจ็บ เรียบร้อยหัก
เอาก็ปิดน้ำมั้ย
ปิดน้ำตรงไหนครับปิดแล้วนี่
ติดแล้วครับ
น้ำค้างท่อเลย
ปิดข้างนอกนะ
ครับตรงปั๊มเนี่ย
เออ
น้ำมันค้างเฉยๆครับ น้ำโคตรแรง เอานี่ใส่ไปเลย
เปิดเลย
มีฝาปะ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มี
ใส่แล้วนะ
เอาฝานี่ใส่ได้ไหม แล้วพันเทปใหม่ก็ได้ เอาไม่ได้ช่างมันไม่ต้องใส่เราปูนยาแดงว่าปูนขาวมาเปล่า
สวยงาม
อันนี้เปลี่ยนชักโครกนี่ต้องเรียกช่างอะไร
ผมก็ได้ครับ
เรียกต่อ อย่างนี้ต้องชักโครกเป็นไซส์มาตรฐานไหม
ห รือถ้าเราไปซื้อโฮมโปรนะ
เออ
มันมีบริการถึงบ้าน
ต้องให้เขามาดูไซส์หรือว่าเป็นไซส์มาตรฐาน ไอ้เนี่ย
อยู่ที่เราจะเลือกซื้อครับ
ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเกิด
ถ้าจะเอาแบบเดิมเราขึ้น
ไม่ใช่คือให้มัน ไอ้เนี่ยมันชิดใช่ไหม
ครับ
มันต้องให้ลงกับท่อข้างล่างด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ช่างเขาแก้ไขได้อยู่แล้วครับ ถึงไม่ตรงแล้วก็แต่งดูได้นิดหน่อย ความลงนะ
ไม่จะมีปัญหาเรื่องกลิ่นอะไรหรือว่า
เดี๋ยวมันร่วงไม่เปลี่ยนครับใส่เข้าไปใหม่เหมือนเดิม
อ๋อ กระเทาะออก
ครับ
ซื้อสุขภัณฑ์ไม่ได้ดูห้องน้ำ
ผมจำได้เลยรุ่นแบบคล้ายๆแบบนี้เลยครับ หมุนอยู่ครึ่งวันหมุนไม่ได้เลย
เน้นสวยแต่ไม่ได้เน้นประโยชน์
ท้อออกเลย แต่ได้สวย
ไม่ได้เน้นจะเน้น
โอ้ยหลุด แตก แตก
เดี๋ยวไม่ได้ทำให้ไหมได้หยิบให้ มือใหญ่นะ
มือใหญ่มันเข้ายาก
เอาเป็นรุ่นเข้ากันอย่างนี้เหรอ เอา แต่ได้สวยโอเค
นี่จะเปิดน้ำนะถ้ามันรั่วตะโกนบอกนะ
เรียกเปิดนะคะ
ผมเปิดเองครับ
รัวตรงไหนรัวตรง